สวัสดีครับผมเอิร์ธ Aloha นะครับมาดูกันว่า หนึ่งวันนี้เราทำอะไรกันบ้างตอนนี้ตื่นเช้ามาแล้วก็อาบน้ำทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาเปิดร้านเตรียมอาบน้ำน้องหมาพอดีมีน้องหมาเข้ามาพอดีครับ3ตัวนี่แตงโม ราเชล ลักกี้ โกลเด้น2ตัวครับวันนี้งานใหญ่แน่เดี๋ยว พักสักแป๊บนะครับแล้วก็ไปลุยงานกัน ไป
สวัสดีตอนเช้าครับ ไม่เช้าอ่ะตอนนี้บ่าย 2นะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเรานอนกันประมาณเกือบ6 โมงเช้านะทำงานเสร็จประมาณตี 3ตี 4
ส่งให้สาวไหนเนี่ย
ตอนนี้เอิร์ธน่าจะ ตื่นก่อนผมประมาณ6 ชั่วโมง
ครับเริ่มจากตัวเมียก่อน ตัวเมียมาอาบน้ำก่อนนะครับแต่ชุดเรียบร้อยแล้วเราเตรียมไปอาบน้ำหมากันดีกว่า อ๋อขึ้นโต๊ะก่อนนะครับต้องเอาหมาตัดเล็บก่อนนะครับ
มาไหนพี่ดูก่อนแล้วอึ๊บอึ๊บเอ้ย อึ๊บ อึ๊บ เอ้ย นี่
โอ้โหแข็งแรงมากเพราะน้องหมาเป็นแผลนะครับน้องหมาเป็นยีสต์เป็นน้องหมาคนจีนนะครับคนจีนเขามาอาบน้ำเขารับมาเลี้ยงอีกทีนึงเหมือนจากสถานสงเคราะห์
ไม่เอา
ก็คือเราก็เริ่มไถขนที่เป็นสังกะตังออกก่อนนะครับที่มันเป็นก้อนเพราะว่าเราอาบน้ำแล้วเรามาเป่าทีหลังเนี่ยมันจะแบบไม่แห้งแล้วมันจะมีกลิ่นเหม็น
เอาแผลตะเลิดไปใหญ่แยะ นะ
นี่ตัวเมียมาทำก่อน ตัวเมียจะอ้วนกว่า เดี๋ยวเราทำนี้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนอาบน้ำน้องกันดีกว่า ไป
แต่พยายามเปลี่ยนเวลานอนนะทุกคนคือตอนนี้แบบ
เปลี่ยนเวลานอน ตัวเองเล่นเกม
ทำงานเขาพูดอะไรบ้าหรือไงเขาคัดก่อนเลยไม่ได้หรอ
เดี๋ยวเราผสมน้ำยากันนะครับรอ ช่าง ตัดขนส่วนที่เหม็นออกก่อนเอ้ยน้ำยาผสมแล้วนี่ครับน้ำยาของเราเดี๋ยวช่างผสมไปแล้วเพิ่มอีกหน่อยเพราะน้องกินแรงมากแต่ช่างน่าจะเพิ่มไปแล้วนะแต่เราเพิ่มอีกร้านนี้ไม่ห่วงแชมพูนะครับอาบสะอาดแน่นอน
ขึ้นไป ฮึบฮึบเอา ตายแน่เอา
อาบน้ำก่อน
ล็อกล็อก
สะอาดโอ้โหกลิ่นแรงมาก
แหละเฮ้ยอ่ะยืนที่ไว้ที่หอยหลอด ตัวยังไม่ใช่เล็กๆอยู่นะเธอน่ะตัวยังยักษ์ มา Come on อ้าวคราวนี้ลงสิเธอลงมาแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวเราน้องเป่าขนกันดีกว่าไปดูเอิร์ฟดีกว่าเอิร์ฟทำอะไรอยู่วะ
เดี๋ยวผมขอโหลดงานลูกค้าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวต้องโหลดงานลูกค้าแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่า เราทำอะไรเสร็จปุ๊บเราไปส่งแฟนแล้วก็จะได้ทำงานต่อเลย
รูเมท
เป็นรูเมทครับ พอใจยังวันนี้เราจะมีทั้งหมดประมาณ3งานนะครับก็มีไหนแล้วซีนะครับเทปหนึ่งแล้วก็มีอโนนะครับอโนอเลิร์ก็คือของพี่เนฟเหมือนกันนะครับเทปหนึ่งแล้วก็จะมีของพี่ต้านะครับเป็นรายการเคยหรือไม่นะครับก็ของชัยโซโลนะครับไม่รู้ว่าวันนี้จะทำทันหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูครับว่าจะทำได้ถึงขนาดไหนนะครับวันนี้2 ทุ่มเรามีไปเตะบอลนะครับแถวๆนนทบุรีไหววะลงชื่อแล้วด้วย โอเค
คุณอ่ะไอ้เจ้าไอ้ ยก
น้องกลัวไดนะครับ
ไอ้เจ้ายก
หออยู่ชั้นหนึ่งอะ กูถ่ายอะไรใกล้ขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปเอาข้าวก่อนนะครับสั่งข้าว เขินเดียว เราก็ชงกาแฟกินเองด้วยนะคือผมจะซื้อเป็นตัวนี้มา เขาเรียกเป็นกาแฟสกัดเย็นนะครับอันนี้ก็จะเป็นสูตรที่กินกับนมเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยชอบกินลาเต้โอเคนะดีเลยอ่ะมันประหยัดดีก็ถุงนี้ประมาณ300 300นิดๆกับนมที่ซื้อมาเป็นนมโอ๊ตนะครับก็ประมาณ100นิดๆประมาณ400ชงได้ประมาณ10แก้วตกแก้วละ40 บาทถ้าเราไปซื้อร้านก็แก้วละ60 70 80บวกๆประหยัดมาหน่อยนึง โอเค เฮ้ยโอ้โห
ตัวที่สองนะครับ แต่ตัวนี้สะอาดกว่าตัวที่แล้ว ตัวนี้สาหัส ลักกี้ ง่ายเนี่ยกล้องน่าเริง ตัวนี้สะอาดนะครับ แต่ตัวนี้อาการหนักอยู่นะเป็นแผล ไปผมทำเหมือนเดิมแหละทำเหมือนตัวแรกแหละก็เล่นตัวที่สองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเอิร์ฟกันดีกว่าว่าเอิร์ฟทำอะไรอยู่ตอนนี้ไป
เมื่อกี้ผมไปส่งแฟนมาที่มหาลัยนะครับเขาต้องซ้อมลีกเดี๋ยวตอนนี้เราจะเปิดโปรแกรมทำงานนะครับอ๋อวันนี้เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราทำงาน เท่าที่พอทำได้ก่อนในวันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวตอนเย็นกลับมาถ้าไหวก็ทำต่อแต่ตอนนี้ปัญหาคือระหว่างอาบน้ำไงคอแม่งเคล็ดกำลังแบบเป่าผมอะแล้วคอเคล็ดกรอก เจ็บมากกำลังคิดว่าไปเตะบอลดีไหมแต่ลงชื่อไว้แล้วอะคือมันเป็นบอลบุฟเฟ่ทุกคนผมไปเตะกับใครก็ไม่รู้นะนี่นะครับก็คืองานที่เราต้องตัดในวันนี้นะครับพี่วิลลี่พี่หอยนะส่วนพี่เนยเดี๋ยวเราให้พีทตัดแทนละเรารีบทำอันนี้ให้เคลียร์ให้หมดก่อนไป ทำงานกัน
ขอเสียงปรบมือ สวัสดีครับเคยหรือไม่โปร ก็มาอีกแล้วเคยหรือไม่แขกรับเชิญของเราวันนี้ครับ นี่ครับ พักเบรก มาซื้อของกินก่อน ไม่ไหว หมาใหญ่อีกตัวหนึ่งกลัวไดมากเดินกลับร้าน ลมเย็นเวอร์ นี่ครับถึงร้านแล้ว เสร็จภารกิจแล้วนะครับ2ตัวโกลเด้นตัวเมียกลัวไดมากโหกว่าจะแห้งนานมากแต่ตัวผู้นี่คือแบบน่ารักมากแป๊บเดียวเสร็จคือทำตัวเมียเนี่ยคือ สามารถทำโกลเด้นได้3ตัวเลยเนี่ยตัวเนี้ยกลัวไดมากกลัวเสียงดังมากน้องเป็นเชื้อรานะครับเป็นยีสต์แต่ตัวเนี้ยน่ารักตัวผู้ลักกี้ รอคุณแม่มารับกลับบ้านนะครับไปแล้วก็มีหมาเล็กอีกตัวหนึ่งนะครับอาบน้ำน้องแตงโมเดี๋ยวให้ช่างจัดการกันผมนั่งพักรอลูกค้านัด บ่ายโมงครึ่ง เดี๋ยวลูกค้าก็จะมาละไปดูเอิร์ฟมันดีกว่ามันทำอะไรอยู่ไป
มันไม่พอจริงนะแก้วเดียวผมกินกาแฟ มา2แก้วนะครับเดี๋ยวผมแก้วหนึ่งแล้วกันกินกาแฟตอน5 โมงแปลกไหมแปลกนะเนี่ยที่บอกว่าซื้อมาอันนี้จะเป็นแก้วที่2ผมส่วนใหญ่ผมจะกินประมาณวันละ2แก้วนะครับนี่คือต้นเหตุที่ทำไมผมถึงนอนแต่เช้าทุกวัน จะลองคำนวณดูว่ามันประหยัดค่ากาแฟจริงๆไหมกับการที่แบบชงเองอะไรเงี้ย นี่กาแฟที่บอกโคตรแจ่มอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นคั่วกลางนะซึ่งจริงๆกับผมเป็นคนชอบกาแฟคั่วกลางอยู่แล้วหอมมาก ซื้อมาจาก TikTok เขาลองดูว่ามันถูกจริงหรือเปล่า ข้อเสียคือผมแดกกาแฟมา2แก้วไง น่าจะโอเค เราจะทำงานกันต่อนะครับไป
นี่นะครับมีน้องหมามาอาบน้ำตัดขนอีกตัวนึงนะครับน้องฟูมอนไปดูกันสภาพก่อนตัดนี่ครับน้องฟูมอนสภาพก่อนตัดฟูมอนยิ้มหน่อย วันนี้ก็เวลา 6:30 แล้วนะร้านก็ปิดแล้วตอนนี้ก็นั่งว่างรอลูกค้ามารับหมาอีกตัวหนึ่งนะครับน้องแตงโมแม่ยังไม่มารับนะครับส่วนน้องชื่ออะไรนะตัวสีขาวที่ผมบอกว่าจะถ่ายให้ดูก่อนและหลังอะฟูมอนอะแต่ผมขึ้นรูปให้ดูนะครับนี่นะครับ ก่อนและหลังตัดเพราะว่าลูกค้ามารับเลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอตอนน้องตัดเสร็จนะครับเลยถ่ายภาพนิ่งให้ดูกันแทนนะครับโอเคครับ1วันของผมก็จะมีประมาณนี้แหละช่วงนี้ก็จะพยายามกลับมาทำ YouTube นะครับมาแบบทำช่องกับพี่ชายนะครับยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับไปแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ Aloha
วันนี้เตะเสร็จแล้วนะครับคอเคล็ดแม่งวิ่งไม่ได้เลยอะไม่ไหวจริงแล้วก็ไม่มีเวลาถ่ายนะครับเพราะว่าเล่น11คนวันนี้คนมาน้อยเขาเลยให้เล่นสนามใหญ่11คนนะครับก็คือพักได้ประมาณ5นาทีแล้วก็วิ่งลง5นาทีวิ่งลงก็เลยแบบเหี้ยปากกูซีดมาก <laughs> โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะครับ เดี๋ยวเราจะอาบน้ำแล้วก็ รีแลกซ์นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ไม่มีอะไรมากจริงๆอยากกลับทำงานต่อนะแต่ไม่ไหวละเพลียดูหนังดีกว่านอน เจอกันใหม่ครับคลิปหน้า บาย